คุณผู้ชมครับ สิ้นสุดการรอคอย วงการมอเตอร์สปอร์ตกำลังจะต้อนรับบทบาทใหม่ของนักบิดขวัญใจชาวไทย เมื่อก้อง-สมเกียรติ จันทรา และทีมเมทคนใหม่อย่างเจคดิ๊กสัน ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ให้เข้ารับหน้าที่นักแข่งคู่ใหม่ของทีมโรงงาน Honda เอช อาร์ ซี ในศึก World Superbike โดยทั้งคู่เตรียมประเดิมการทดสอบรถแข่งครั้งแรกที่สนามเซอร์กิโตเดเคเรส ประเทศสเปน ซึ่งถือเป็นก้าวแรกของภารกิจครั้งสำคัญ ที่แฟน ๆ ทั่วโลกต่างจับตามอง การทดสอบครั้งประวัติศาสตร์นี้จะเป็นการสัมผัสสมรรถนะของรถแข่ง Honda CBR หนึ่งพัน Triple R เป็นครั้งแรกของทั้งคู่ และไม่ใช่เพียงการขับขี่เพื่อสร้างความคุ้นเคย แต่เป็นหมุดหมายแรกที่บ่งบอกถึงทิศทางและความมุ่งมั่นของ Honda ในการทวงคืนความยิ่งใหญ่บนเวที World Superbike สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง นอกจากนี้ยังเป็นการปรับตัวเข้าสู่ความท้าทายใหม่ที่แตกต่างจาก MotoGP โดยสิ้นเชิง โดยรูปแบบการแข่งขันสุดสัปดาห์ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งประกอบด้วยการแข่งขันถึง สาม race คือ Race หนึ่ง Tissot Super Pole Race และ Race สอง ตามกฎของ FIM ซึ่งต้องการพละกำลังและความสม่ำเสมอในระดับสูงสุด การตัดสินใจของ Honda เอช อาร์ ซี ในการดึงตัวนักแข่งฝีมือดี สอง คนจากแพดด็อก MotoGP มาร่วมทีมโรงงานในศึก World Superbike ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงความทะเยอทะยานครั้งใหม่ของค่ายปีกนก การประกาศ line-up นักแข่งสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ตั้งแต่เนิ่นๆ สะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์ระยะยาวที่มุ่งเน้นการพัฒนารถแข่งบนพื้นฐานโปรดักชันซึ่งต้องอาศัยเวลาและความร่วมมืออย่างใกล้ชิด ระหว่างนักแข่งและทีมวิศวกร นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวนักแข่ง แต่คือการวางรากฐานครั้งสำคัญเพื่อกลับสู่บัลลังก์แชมป์โลกอีกครั้ง คำกล่าวของผู้จัดการทั่วไป เอช อาร์ ซี ได้ตอกย้ำถึงเป้าหมายนี้อย่างหนักแน่น เรายินดีต้อนรับสมเกียรติจันทรา และเจคดิ๊กสัน สู่การเป็นนักแข่งโรงงานของทีม Honda เอช อาร์ ซี World Superbike ได้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เรามุ่งมั่นกับโปรเจกต์ World Superbike อย่างเต็มที่ โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจน พา Honda กลับสู่จุดสูงสุดของแชมเปี้ยนชิพสำหรับก้อง-สมเกียรติ การโยกย้ายครั้งนี้มีนัยสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการเปลี่ยนสถานะจากนักบิดในทีมอิสระ สู่การเป็นหัวเรือโรงงาน Honda อย่างจริงจังใน World Superbike ซึ่งหมายถึงการได้เข้ามามีส่วนร่วมโดยตรงในการพัฒนารถแข่งร่วมกับทีมวิศวกรของ เอช อาร์ ซี เพื่อรีดเค้นศักยภาพสูงสุดของตัวรถ ซึ่งเป็นบทบาทที่นักแข่งทีมอิสระไม่เคยได้สัมผัส การจับคู่กันของนักบิดดาวรุ่งชาวไทย ผู้สร้างประวัติศาสตร์ และนักแข่งมากประสบการณ์จากอังกฤษ จะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวพอที่จะทำให้ Honda กลับมาทวงบัลลังก์แชมป์โลกอีกครั้งหรือไม่ นี่คือคำถามที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกกำลังรอคำตอบ ก้อง-สมเกียรติและเจคดิ๊กสัน คือ สอง บุคลากรหลักที่ เอช อาร์ ซี คาดหวังว่าจะเข้ามายกระดับศักยภาพของทีม ด้วยสไตล์การขับขี่ที่แตกต่าง และประสบการณ์ที่สั่งสมมาคนละเส้นทาง ทั้งคู่จึงเป็นความหวังใหม่ที่จะนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จที่รอคอย เส้นทางอาชีพของก้อง-สมเกียรติ จันทรา คือบทพิสูจน์ของความมุ่งมั่น และความสามารถที่ก้าวข้ามทุกขีดจำกัด เขาคือดาวรุ่งขวัญใจชาวไทยผู้สร้างประวัติศาสตร์ในวงการสองล้อมาอย่างต่อเนื่อง เริ่มสร้างชื่อเสียงในรายการ Asian Talent Cup โดยคว้าชัยชนะครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า ที่บุรีรัมย์ก่อนจะคว้าตำแหน่งแชมป์ประจำปี สองพันสิบหก มาอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยผลงาน สาม ชัยชนะและอีก สอง โพเดียม ขยับสู่การแข่งขัน โมโต ทรี Junior World Championship และจบในอันดับที่ เก้า ในปีที่ สอง พร้อมสร้างความประทับใจด้วยการลงแข่ง โมโต ทรี ชิงแชมป์โลก One Race และจบในอันดับที่ เก้า ตลอด หก ซีซั่นกับทีม Idemitsu Honda ทีมเอเชียในคลาส โมโต ทู ก้องได้จารึกประวัติศาสตร์ในฐานะนักบิดไทยคนแรก ที่คว้าชัยชนะในรายการระดับกลางปี ด้วยสถิติชัยชนะ สอง ครั้งและโพเดียมรวม หก ครั้ง โดยมีผลงานดีที่สุดคืออันดับ หก บนตารางแชมเปี้ยนชิพ ในปี สองพันยี่สิบห้า เขาได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งด้วยการเลื่อนชั้นสู่รุ่นสูงสุดอย่าง MotoGP แต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่รบกวนตลอดฤดูกาล rookie ทำให้หลังจบ Japanese จี พี เขาสามารถเก็บไปได้ สาม คะแนนจาก สิบสอง race ที่ลงแข่งขัน การย้ายมาสู่ทีมโรงงาน Honda เอช อาร์ ซี ในปี สองพันยี่สิบหก ทำให้เขากลายเป็นนักบิดไทยคนแรก ที่ลงแข่งขัน World Superbike แบบ Full Time กับทีมโรงงานอย่างเต็มตัว เจค ดิกสัน คือนักแข่งมากประสบการณ์จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในรุ่น MotoGP จากผลงานที่เป็นผู้ชนะกลางปีหลายสนาม การย้ายมาร่วมทีม Honda เอช อาร์ ซี ในครั้งนี้ เอช อาร์ ซี ได้ชี้ให้เห็นถึงคุณสมบัติเด่นของเขาว่าคือ ความเร็วและความมุ่งมั่นที่จำเป็นต่อความสำเร็จในรายการที่เข้มข้นอย่าง World Superbike การเข้ามาของดิกสันในฐานะ teammate ไม่เพียงแค่จะนำประสบการณ์อันโชกโชนมาสู่ทีม แต่ยังเป็นการสร้างแรงผลักดันและมาตรฐานการแข่งขันที่สูงขึ้น ซึ่งจะช่วยเสริมศักยภาพของทีมและก้องสมเกียรติในการไล่ล่าเป้าหมายสูงสุดร่วมกัน การทดสอบที่กำลังจะมาถึงนี้ คือการพบกันครั้งแรกระหว่างนักแข่งทั้งสองกับรถแข่งในศึก production ที่มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากรถแข่ง prototype ใน MotoGP ที่พวกเขาคุ้นเคยคำว่า Production Bike ใน World Superbike หมายถึงรถแข่งที่ต้องมีพื้นฐานมาจากรถมอเตอร์ไซค์ที่มีการผลิตและวางจำหน่ายให้คนทั่วไปสามารถหาซื้อได้จริงตามกฎของ เอฟ ไอ เอ็ม ซึ่งนี่คือหัวใจของการแข่งขันที่แฟน ๆ ชื่นชอบ อาวุธหลักของทีมอย่าง Honda CBR หนึ่งพัน Triple R แม้จะได้รับการปรับแต่งอย่างเต็มพิกัด แต่ก็ยังคงอยู่ภายใต้ข้อบังคับที่เข้มงวดที่แตกต่างจากรถ prototype MotoGP อย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น โครงสร้างหลักของตัวรถจะต้องเป็นของเดิมที่มาจากโรงงาน และอนุญาตให้ปรับแต่งได้ในขอบเขตที่จำกัดเท่านั้น อีกหนึ่งความแตกต่างที่สำคัญคือระบบเบรก ซึ่งใน World Superbike จะอนุญาตให้ใช้จานเบรกเหล็กเท่านั้น ตรงกันข้ามกับจานเบรกคาร์บอนของ MotoGP ซึ่งมีคุณสมบัติและให้ความรู้สึกในการเบรกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เป้าหมายหลักของการทดสอบ สอง วันนี้จึงไม่ใช่การทำเวลาต่อรอบที่เร็วที่สุด แต่เป็นการสร้างความคุ้นเคยกับ character ของตัวรถ การเรียนรู้การทำงานของยางและระบบอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงการเริ่มต้นทำงานร่วมกับทีมงาน Honda เอช อาร์ ซี World Superbike เพื่อวางรากฐานการพัฒนาสำหรับฤดูกาล สองพัน พันยี่สิบหก ด้วยความแตกต่างของตัวรถที่ใช้เบรกเหล็ก และแชสซีพื้นฐานจากรถโปรดักชัน แฟน ๆ คิดว่าก้องสมเกียรติจะต้องปรับสไตล์การขับขี่ของตนเองจากรถโปรโตไทป์ MotoGP มากน้อยเพียงใดกันแน่ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร การทดสอบครั้งนี้คือจุดสตาร์ทที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับอนาคตของเขาและทีม การทดสอบที่เฮเรสคือจุดสตาร์ทอย่างเป็นทางการของโปรเจกต์ใหญ่ที่ Honda เอช อาร์ ซี ตั้งเป้าไว้อย่างชัดเจน นั่นคือการกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในศึก World Superbike ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก การจับคู่กันระหว่างก้องสมเกียรติจันทรา และเจคดิกสัน คือการพนันครั้งสำคัญที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความคาดหวังจากแฟน ๆ ทั่วโลก ในฐานะแฟนกีฬาชาวไทย นี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจ ขอแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้กับก้องสมเกียรติ ในการเดินทางบทใหม่กับบ้านหลังเดิมอย่าง Honda และขอเชิญชวนแฟน ๆ ทุกคนมาร่วมติดตามและเชียร์ก้องไปด้วยกัน เพื่อส่งพลังใจให้นักบิดหนึ่งเดียวของไทย ประสบความสำเร็จบนเวทีระดับโลกอีกครั้ง